หากคุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า พลังของวันศุกร์กำลังพาคุณกลับมาเจอความอ่อนโยนที่คุณอาจลืมไปนานแล้ว คนที่เกิดวันศุกร์มักเป็นคนที่โลกมองว่าโชคดี มีเสน่ห์ มีคนรัก มีคนเอ็นดู แต่มีไม่กี่คนที่รู้ว่าเสน่ห์นั้นเกิดจากหัวใจที่รู้สึกเป็นมากกว่าคนอื่น คนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่รับรู้อารมณ์คนรอบข้างได้เก่ง คุณสัมผัสบรรยากาศ น้ำเสียง และความเปลี่ยนแปลงเล็กๆได้ไว คุณไม่จำเป็นต้องมีใครบอก คุณก็รู้ว่าใครกำลังเศร้า ใครกำลังฝืนยิ้ม และใครกำลังต้องการใครสักคน คุณเป็นคนที่ให้ความรักเป็นและให้แบบไม่เผื่อใจ เมื่อคุณรัก คุณรักด้วยความรู้สึกทั้งหมด ไม่ใช่แค่คำพูด ไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือการอยู่ตรงนั้นจริงๆ คุณเป็นคนโรแมนติก แม้จะไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจน คุณเชื่อในความสัมพันธ์ เชื่อในความผูกพัน และเชื่อว่าความรักควรทำให้ชีวิตอ่อนโยนขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็เป็นคนที่เจ็บง่าย ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณรู้สึกลึก คำพูดเล็กๆ การเปลี่ยนไปนิดเดียว หรือความเงียบที่ไม่อธิบาย สามารถอยู่ในใจคุณได้นาน คุณอาจไม่พูด อาจไม่โวยวาย อาจไม่เรียกร้อง แต่คุณจะจำและค่อยๆ ถามตัวเองเงียบๆว่า ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า คนเกิดวันศุกร์มักโทษตัวเองเก่ง แม้ในเรื่องที่ไม่ใช่ความผิดของตัวเอง คุณพยายามเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่เข้าใจง่าย เป็นคนที่ไม่ทำให้ใครลำบากใจ จนบางครั้งคุณลืมถามว่า แล้วใครกำลังเข้าใจคุณอยู่ คุณมีความสามารถพิเศษในการทำให้บรรยากาศรอบตัวนุ่มขึ้น เบาขึ้น และสวยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การแต่งตัว งานศิลปะ หรือวิธีใช้ชีวิต คุณเป็นคนที่เหมาะกับความงาม ดนตรี ศิลปะ การเยียวยา และความสัมพันธ์ที่จริงใจ แต่บทเรียนสำคัญของคนเกิดวันศุกร์คือ การเรียนรู้ว่าความรักไม่ควรแลกกับการฝืนใจตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีเพื่อให้ใครรัก คุณไม่จำเป็นต้องอดทนเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ความรักที่ดีไม่ควรทำให้คุณรู้สึกเล็กลง ไม่ควรทำให้คุณต้องระวังตัวตลอดเวลา และไม่ควรทำให้คุณกลัวการเป็นตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีเพื่อให้ใครรัก คุณไม่จำเป็นต้องอดทนเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ความรักที่ดีไม่ควรทำให้คุณรู้สึกเล็กลง ไม่ควรทำให้คุณต้องระวังตัวตลอดเวลา และไม่ควรทำให้คุณกลัวการเป็นตัวเอง เพราะถ้าความรักทำให้คุณต้องคิดก่อนพูด ต้องกลืนความรู้สึก ต้องแกล้งไม่เป็นอะไร เพื่อให้ทุกอย่างยังดูโอเค นั่นอาจไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการพยายามอย่างเงียบๆของหัวใจคุณ คนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่หัวใจอ่อนโยนและอ่อนโยนมากพอ จะยอมปรับตัวเพื่อรักษาความสัมพันธ์ คุณยอมเงียบ ยอมถอย ยอมเข้าใจ แม้ในวันที่คุณเองก็อยากได้รับความเข้าใจบ้าง คุณบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ผ่านไป เดี๋ยวเขาก็เข้าใจ แต่หัวใจคุณกลับจดจำทุกความรู้สึกนั้นเอาไว้ทั้งหมด คุณเป็นคนที่ไม่อยากให้ใครเสียใจ จึงเลือกให้ตัวเองเป็นฝ่ายเจ็บแทน และคุณทำแบบนั้นไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้คุณค่าตัวเอง แต่เพราะคุณรักความสัมพันธ์นั้นอย่างจริงใจ แต่จักรวาลอยากบอกคุณว่า ความรักที่ต้องแลกกับการละทิ้งตัวเองทีละนิด ไม่ใช่ความรักที่ควรอยู่กับคุณไปนานๆ คุณเกิดมาพร้อมพลังของความงาม ความรู้สึก และความอ่อนโยน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออดทนกับความสัมพันธ์ที่ทำให้ใจคุณหดเล็ก คุณเกิดมาเพื่อรู้สึกปลอดภัย เพื่อรู้สึกว่าคุณสามารถพูด สามารถร้องไห้ และสามารถเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกรักน้อยลง คุณเกิดมาเพื่อรู้สึกปลอดภัย เพื่อรู้สึกว่าคุณสามารถพูด สามารถร้องไห้ และสามารถเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกรักน้อยลง เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ใช่ความรักที่ทำให้คุณต้องเก็บอารมณ์ ไม่ใช่ความรักที่ทำให้คุณต้องเข้มแข็งเกินไป และไม่ใช่ความรักที่ทำให้คุณต้องกลัว ว่าถ้าแสดงความรู้สึกออกมาทุกอย่างจะพัง หัวใจของคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อปิดบังตัวเอง แต่มันถูกสร้างมาเพื่อรู้สึก และการรู้สึกไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือพลัง คนที่รู้สึกเป็นคือคนที่ยังมีชีวิตอยู่จริง คือคนที่ยังเชื่อมต่อกับหัวใจตัวเอง และคือคนที่ยังสามารถรักได้อย่างแท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งเพื่อให้ใครอยู่กับคุณ คุณไม่จำเป็นต้องนิ่งเพื่อให้ใครสบายใจ ถ้าใครบางคนรักคุณได้ เฉพาะตอนที่คุณไม่ร้องไห้ ไม่บ่น ไม่รู้สึกมาก นั่นอาจไม่ใช่พื้นที่ที่หัวใจคุณควรทับ ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณกลัวความเงียบ ไม่ทำให้คุณกลัวการพูดความจริง และไม่ทำให้คุณกลัวการเป็นตัวเองในวันที่ไม่สมบูรณ์ คุณมีสิทธิ์จะรู้สึกไม่โอเค มีสิทธิ์จะสับสน มีสิทธิ์จะอ่อนแอ และคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษกับความรู้สึกของตัวเอง บางครั้งสิ่งที่หัวใจคุณต้องการไม่ใช่คำแนะนำ ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่คือใครสักคนที่อยู่ตรงนั้น โดยไม่พยายามเปลี่ยนคุณ และถ้าวันนี้คุณยังไม่เจอพื้นที่แบบนั้น ขอให้คุณเริ่มจากการเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองก่อน พูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ฟังหัวใจตัวเองโดยไม่ตัดสิน และอยู่กับความรู้สึกนั้น โดยไม่รีบผลักมันออกไป เพราะคุณไม่จำเป็นต้องรีบดีขึ้น คุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณรู้สึก และนั่นก็เพียงพอแล้ว หายใจเข้าลึกๆ และปล่อยให้หัวใจคุณได้พักอยู่ตรงนี้ โดยไม่ต้องพยายาม โดยไม่ต้องฝืน และโดยไม่ต้องกลัวว่าคุณจะถูกรักน้อยลง เพราะหัวใจแบบคุณคู่ควรกับความรักที่อ่อนโยนพอจะโอบรับทุกความรู้สึกของคุณได้ทั้งหมด คนเกิดวันศุกร์มักสับสนระหว่างความรักกับความผูกพัน คุณอยู่ต่อไม่ใช่เพราะยังมีความสุข แต่เพราะยังมีความหวัง หวังว่าสักวันเขาจะเข้าใจ หวังว่าสักวันทุกอย่างจะดีขึ้น แต่บางครั้งการปล่อยไม่ใช่การแพ้ มันคือการเลือกหัวใจตัวเอง เป็นครั้งแรกคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครเห็นคุณค่า เพื่อที่คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครเปลี่ยน เพื่อที่คุณจะมีความสุข ความรักที่เหมาะกับคุณ ไม่ใช่ความรักที่คุณต้องพยายามรักษา แต่คือความรักที่ช่วยประคองคุณในวันที่คุณอ่อนแรง ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆว่า ฉันมากเกินไปหรือเปล่า แต่จะทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันเป็นแบบนี้ก็ยังถูกรัก ขอให้คุณค่อยๆเรียนรู้ว่าการรักตัวเองไม่ใช่การปิดใจ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ความรักที่อ่อนโยนกับคุณจริงๆ ได้เข้ามา และถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องพยายามตลอดเวลา ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณมีสิทธิ์ หยุด ทบทวน และเลือกใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจ แต่คุณไม่จำเป็นต้องฝืนใจตัวเองต่อไป เพียงเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง หัวใจแบบคุณไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อน คุณแค่ต้องการความชัดเจน ความจริงใจ และพื้นที่ที่คุณไม่ต้องป้องกันตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ และวางมือบนหัวใจคุณเบาๆ รับรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังรักเป็น ยังรู้สึกเป็น และนั่นคือของขวัญไม่ใช่ความผิดพลาด ขอให้จากนี้ไป คุณเลือกความรักที่ไม่ทำให้คุณต้องหายไป เลือกความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณอ่อนโยนได้โดยไม่ต้องเจ็บ และถ้ายังไม่เจอก็ไม่เป็นไร เพราะการอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจดีกว่าการอยู่กับใครโดยต้องฝืนใจ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตัวเลือกหรือเป็นที่พักชั่วคราวของใคร คุณเกิดมาเพื่อเป็นที่รักอย่างเต็มหัวใจ และขอให้คุณไม่ลืมสิ่งนี้ ไม่ว่าจะรักใครหรือกำลังพักจากความรักก็ตาม จักรวาลอยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเยียวยาทุกคนโดยลืมเยียวยาหัวใจตัวเอง คุณมีสิทธิ์ต้องการ มีสิทธิ์คาดหวัง และมีสิทธิ์เดินออกมาจากสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายความรู้สึกให้ทุกคนเข้าใจ แค่คุณเข้าใจตัวเองก็เพียงพอแล้ว บางครั้งความอ่อนโยนต้องมาพร้อมขอบเขต และการรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันคือการหยุดทำร้ายหัวใจตัวเองเพื่อรักษาใจคนอื่น หากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยกับความรู้สึก รู้สึกสับสนกับความสัมพันธ์ หรือรู้สึกว่าคุณให้มากไป ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ผิด คุณแค่เป็นคนที่รักเป็นและรู้สึกลึก ขอให้คุณค่อยๆเรียนรู้ที่จะเลือกความรักที่ไม่ต้องแลกกับน้ำตา ไม่ต้องแลกกับการเงียบ และไม่ต้องแลกกับตัวตนของคุณ หายใจเข้าลึกๆ และอนุญาตให้ตัวเองได้อ่อนโยนกับตัวเองบ้าง เพราะหัวใจแบบคุณไม่ควรถูกใช้งาน แต่ควรถูกถนอม และขอให้จากนี้ไป ความรักไม่ใช่ที่ที่คุณต้องพยายาม แต่เป็นที่ที่คุณได้พัก ได้เป็นตัวเอง และได้รู้สึกว่าคุณมีค่าในแบบที่คุณเป็น